สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พา คุณตาคุณยายนะคะ ไปกินอาหารข้างนอกกันค่ะ จริงแล้วก็ลูกๆช่วยกันแชร์เนาะวันนี้จะพาทุกคนไปด้วยนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ไปกันเลย นี่คุณยาย คุณยายอ่อน น้องเซเว่น นี่คุณตาพจน์นะคะ ไปกินข้าวกันค่ะ โอ้
เดี๋ยววับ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  นี่นะ เออเคลื่อน
จอดรถได้แล้วน้ำรถแล้ว
น้ำรถอะเจ๊เปิด ทางเก้าคนละย่า
ที่เดิมจ้ะ
ขาประจำนะจ๊ะ ติดกันไปเลยครับ
ยายอย่าลงได้เปล่านี่
ได้ไปติดกับ
เลย ถ้าครับแล้วให้ไอ้คายเลยครับแล้ว นั่งเลยพี่ว่านั่งกันเนี่ย
หอมแก้ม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  ยายแสบบ่
แพ้ได้ป่ะ
ยาย แสบบ่
เอาแพ้ได้ป่ะเนี่ยครับ
กินได้บ่ย่ำ ตากินได้บ่
เพชร
ได้ตัวแนวตา
เผ็ดบ่ยาย
ไม่กับบ่ยาก
เผ็ดแต่กินได้เจ
อย่าเป่าเลี้ยงอย่าเป่าเลี้ยง
เลยได้
อันนี้อาหารคนจัดฟันบ่ น่าจงสารกันวะ มีของเต็มจานแต่กินไม่ได้
อยากสวยด้วย ให้มันแย่มันหยิก
เนี่ยเชี่ยจะเสียเชี่ยหน่อย
นี่ว่าไป ให้มันแย่มันหยิกตัวหน้าตัวหลังคือตาเนี่ยอาจจะสวยตาบ่ไปสอนมัน ไปสอบนี่ได้สวยเหรอ
เนี่ย สดแม่ย่าย เดี๋ยวถ่าข้าวผัดกัน
เอาข้าวเหนียวบ่ข้าวเหนียวมี
เอาย่ายมีข้าวผัดอยู่
ที่เขาหาเงิน ขาภาษีเขาก็แพง
ว้าว
เนี่ยกินได้บ่
ไม่ค่อยอยากคนได้มากุ้งนะ
โอ้ย
สาเด้กูกินได้ไหม ตังอยู่นี่มีปัญญากินได้นี่ตังอยู่ไหนของนี่
ของโปรดมาแล้วบ้านม่อนม่อนมาแล้วม่อน
โอ้ โอ้โห
นี่ละเอาเบียร์มาขวดนึงเบียร์ข้าขวดนึง
โอ้โหโอ้โห
ตังอยู่ไหนมีปัญญากินเลย เส้นไปก่อนเด้อแล้วเศร้าเดี๋ยวมาเลี้ยงดอก
อืม มาดูเวลาได้เงินเนี่ย ได้ก็ สี่ตัวเบาเฮ่เฮ่อยู่นี่สี่ตัว
เดี๋ยวแค่มอง
สืบตระกูลเฮาตัวซุ่มนี่
อ้าว
ได้กินลุยสวนยาย
ลุยสวนลุยสวนสมุนไพร
สมุนไพร
สมุนไพรเต็มเลย
กินให้แข็งแรง
มาพุ่นล่ะ สวน ยกสวนมาทั้งสวนเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่ว่าจะขึ้นไปยอดกับพวก
เดี๋ยวเอาหน้าออกกลางกลางกลางก่อนเนี่ย
ไอ้สองคนอยู่บนรถ
เอาหน้าออกกลางกลางก่อน
ยอดย่านปะ ยอด ยอดย่านปะ
นั่นนะอย่างนั้นหรอก พวกเราเสียงเดียว
ไป อิ่มแล้วล่ะคะ อร่อยไหมคะ
แปลว่าอาหารกูก็จะมา อาหารมาเบิดเลยบัด แม่คุยก็กับแม่จ๋า เอา
กระเด็กผู้ใหญ่ มีไฟมีไฟ มาความแล้ว
สุดเสียงเลยครับเป็นสุดเสียงเลยนี่
เอ้ยควบง่ายเด็ก
หันหน้ามายอดยอดยอดหันหน้ามายิ้ม ยิ้มมาหล่อแล้วยิ้มมาหล่อ
ใช้ลูกเอาแล้ว
ยอดยอด ยอดโบกมือแน่ยอด
ไปไปพี่เตียงตกน้ำแล้วเร็ว
เอ้ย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 อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไปแม่จ่อยซื้อสุดไปไฟเลยได้ดิ
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว จะมายันตุ้ม
ไอ้ย่ำทวงกันไหนเด้อ
ยอด ยอด
ไอ้ยอดกับซาสมมติหย่อนหย่อนแล้วท่านพี่
ต้องมาหาไฟ ยอดกดไปเร็วคุณน่ะเพิ่งอายไปด้วยคุณน่ะ
รุ่นเดินเสียไม้ไพ่เขาอันเนาะ
ก็แต่ลูกตายแถวมือไพ่เอา
เอาไม้ไพ่วะ
แพ้จะเขาเอาดึงอ้อมดึง แพ้
เอาของมาก่อนแพ้สิมา
แพ้จะเขาแพ้จะเขา
แม่ว่าแพ้เป็นสิเขามา
มันเดี๋ยวแพ้เขามานี่ ไอ้คือแต่ไฟส้มไปหาปลาอยู่ แพ้มันเขามา มีแพ้เขามา
อ่ะ